นี่ถ่ายดีๆนะ อย่าให้โป๊นะ
ให้ป๊าป๊าช่วยไหมคะ
ป๊าห้ามแย่งลูกกิน
โอ้โหพุ่งโอ้โหเลอะเทอะอ่ะเดี๋ยวให้แม่แอนนวดไปก่อนนะตอนนี้เลอะเทอะไปหมดเลย
<laughs> โอเค ใช่ไหมน้ำนมตอนนี้คือแบบมาเยอะมาก
โอ้เบบี้เกนร้องไห้ทำไมหิวนมใช่ไหมลูก นมก็หมดอีกมาม้ามาม้า
อะไร
เอานมมาให้เบบี้เกนเร็วเบบี้เกนหิวนมแล้วใช่ไหมลูก
โอ้ ป๊าป๊าใจเย็นๆดีเนี่ยก็นมมันปั๊มไม่ออกเพิ่งปั๊มได้นิดเดียวเองเนี่ยเครียดจะแย่อยู่แล้ว
อย่างแรกเลยนะคะหม่าม้าค่ะหม่าม้าต้องเลิกเครียดก่อนนะคะเพราะว่าตอนนี้หม่าม้าเนี่ยนะคะคิ้วขมวดจนหน้ามันย่นไปถึงก้นแล้วค่ะ
โอ้ยให้เลิกเครียดจะทำยังไงล่ะงานก็ยุ่งดูดีแล้วมันมาปั๊มนมก็ไม่ออกเนี่ยโอ้ย หายเครียดไม่ได้หรอกยาก
เออเนี่ยถ้ายิ่งเครียดไปนะน้ำนมมันยิ่งหดหรือเปล่าหรือเอางี้ให้ป๊าป๊าช่วยกระตุ้นไหม
โอ้ ไปไกลๆเลยลำพังลูกมันจะไม่พอกินอยู่แล้วอีพ่อก็อยากจะมาแย่งลูกอีกเนี่ยเฮ้
อืมเอางี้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 
เนาะเนาะเบบี้เกนเนาะ
นี่นี่แอน
อืม
ลองอันนี้ไหม MADA รู้จักไหมเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นผลิตภัณฑ์ที่ช่วยกระตุ้นน้ำนมแล้วก็ดูแลสุขภาพของคุณแม่หลังคลอดด้วยค่ะ
อืมอาป๊าอะไรดีป๊าป๊าจัดมาเลยค่ะหม่าม้ายอมทุกอย่างนะตอนนี้
จัดเลยนะ
โอเค
จัดเลยนะโอเคไหมครับผมอ่าโอเคงั้นสั่งเลยนะ
ค่ะ
นี่มาดูกันค่ะ
โอ้ยนี่ถ่ายดีๆนะ อย่าให้โป๊นะ
อ่าก็เข้ามาดูนั่นแหละสรุปว่า MADA ที่ป๊าป๊าสั่งให้ได้ผลไหมเล่าให้ฟังหน่อยเผื่อแม่คนอื่นๆอยากรู้บ้าง
คือต้องบอกว่าดีมาก จะบอกว่าแม่ยุคนี้สมัยนี้นะ คือดีงามสุดๆ เรียกว่ามีตัวช่วยเยอะแยะ อยากจะกระตุ้นน้ำนมนะ คือไม่ต้องกินแกงเลียงหัวปีไก่ผัดขิงกันเป็นกะละมังกันเป็นแบบเดือนๆเหมือนสมัยก่อน
อ๋อ
ยุคที่ให้นมน้องเกณฑ์น้องกายนะ จำได้เลยว่าแบบ <laughs> เดี๋ยวนะ นมเข้าปาก <laughs> จำได้เลยว่ากินกันกี่มื้อก็ไม่รู้นับไม่ถ้วนเลยค่ะ
ทำนมกระตุ้น โอ้
นี่แค่แบบทาน MADA วันละสี่เม็ดนะ ก็สามารถปฏิบัติการกู้น้ำนมเสร็จสรรพเรียบร้อยนะคะ น้ำนมแบบพุ่งปรูดปราดอย่างที่เห็นนี่เลยค่ะ
โอ้เต็มหน้าแล้วโอ้
แทบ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 นะคะ คือพอแบบว่าน้ำนมเยอะใช่ไหม
อ่ะ
น้ำนมตอนนี้คือแบบมาเยอะมาก พอน้ำนมเยอะใช่ป่ะ ลูกก็พอกิน แม่อย่างเราก็แบบหายเครียดเลยค่ะป๊าป๊า
นี่ตอนนี้น้ำนมมันพุ่งกระเด็นไป
มันพุ่ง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 
เลยให้ป๊าป๊าช่วยไหมคะ
ป๊าป๊า
ฮะ
<laughs>
ให้ป๊าป๊าช่วยกินไหมตรงเนี้ยตอนเนี้ย
ป๊าป๊าห้ามห้ามแย่งลูกกิน
<laughs> โอ้ยโอ้ยพุ่ง โอ้โอ้
<laughs> ได้ชิมน้ำนมตัวเองก็วันนี้แหละ
โอ้ โอ้
นมแบบสดใหม่นะคะ สดจากเต้าเรามีฟาร์มนะ
อร่อยไหมน้ำนมตัวเอง
อร่อย อร่อย หวานนิดๆ
ตายแล้ว โอ้โห
ป๊าป๊าอยากชิมไหม
โอ้โหเลอะเทอะอ่ะเดี๋ยวให้แม่แอนเออนวดไปก่อนนะตอนนี้เลอะเทอะไปหมดเลย
<laughs> โอเค
นี่อยากน้ำนมพุ่งๆแบบนี้นะ ต้องอย่าลืมนี่ค่ะ MADA ตัวช่วยของเราที่ทำให้น้ำนม พุ่งกระฉูดแบบนี้ค่ะ
อ่าตอนนี้นะคะเราอาบน้ำทำสวยมาเหมือนเดิมเรียบร้อยแล้วนะคะอ่ะสำหรับคุณแม่ๆนะคะที่สนใจ MADA นะคะ คือจะบอกว่า MADA เนี่ยไม่ได้ช่วยเรื่องกระตุ้นน้ำนมให้นมมาเยอะๆอย่างเดียวนะคะ ยังสามารถดูแลสุขภาพคุณแม่หลังคลอดได้ด้วย ทางด้านสุขภาพเนี่ยไม่ว่าจะเป็นไมเกรนนะคะภูมิแพ้ไข้หวัดลดอาการอ่อนเพลียนะคะ แล้วก็ท้องอืดท้องเฟ้อทั้งคุณแม่คุณลูกเลยนะคะ ลดน้ำตาลในเลือดและที่สำคัญคือต้านมะเร็งด้วย ส่วนทางด้านผิวพรรณเปล่งปลั่งสดใสเนี่ยนะคะ มันเกิดจากการที่เลือดเราเนี่ยไหลเวียนดี ก็ทำให้เราเนี่ยนอนหลับง่ายหลับสนิทตลอดคืนตื่นมาก็สดใสทำให้ความจำดีโอ้ยจะบอกว่ามันเกี่ยวกันไปทั้งหมด ทีนี้เรามาแกะดูดีกว่าว่าใน MADA เนี่ยแกะออกมาแล้วจะหน้าตาเป็นยังไงนะคะ เรามาเปิดดูกัน แกะออกมาเนี่ยก็จะประกอบด้วยนี่ค่ะห่อฟอยล์สีเงินเงินแบบนี้นะคะ ข้างในก็จะมีสองแผงด้วยกันนะคะ แผงละสิบห้าเม็ดซึ่งอันนี้เป็นแผงเต็ม อันนี้โบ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 คือแม่แอนทานไปแล้วนะคะ โอเคนะคะ และทีนี้เนี่ยจริงๆต้องบอกว่าคุณสมบัติต่างๆที่แม่แอนร่ายยาวไปเมื่อกี้นะคะ มันเกิดจากสุดยอดสารสกัดเจ็ดอย่าง ซึ่งผสมอยู่ในนี้นะ อันนี้ขออนุญาตอ่านแล้วกัน เพราะว่าชื่อมันแบบเฉพาะเจาะจงมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นขิงผงสกัดเบต้ากลูแคนจากยีสต์ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ น้ำมันปลา สารสกัดจากเมล็ดลูกซัด สารสกัดจากพืชตระกูลส้ม แคลเซียมเอสเคอร์เบตนะคะ แล้วก็สารสกัดจากเห็ดหลินจือ คือจะบอกว่าเยอะมาก ดาดีดาดีดาดีดาอ่ะเรามาพูดถึงเรื่องน้ำนมกันดีกว่านะคะ คือต้องบอกก่อนเลยว่าแม่ๆส่วนใหญ่เนี่ยมีปัญหาน้ำนมน้อยบ้างนะคะ หรือบางคนนะชอบทานของมันของหวานนะทำให้ท่อน้ำนมอุดตันอะไรประมาณนี้ แล้วก็สำหรับบางคนนะคะที่กลับไปทำงานแล้วอาจจะมีภาวะความเครียดเกิดขึ้นนะคะ อาจจะทำให้น้ำนมหดหายได้จะบอกว่า MADA เนี่ยเป็นตัวช่วยที่ดีมากๆเลยค่ะนะคะ แต่ที่สำคัญนะคะ อย่าลืมให้คุณหมอมานวดกระตุ้นน้ำนมด้วยนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นการช่วยส่งเสริมกันอีกแรงค่ะ
อ่ะสรุปป๊าป๊ามีผลงานไหมคะ
ผลงานอะไรคะ
อ่ะก็เป็นคนจัดหาสารพัดสิ่งดีๆมาบำรุงคุณแม่ไงคะ
อื
เพื่อให้เบบี้เกนนี่มีน้ำนมกินด้วยนะ
ม
แถมร่างกายหมาม่าก็แข็งแรงด้วย
โอ้โห มีทวง มีทวงอะ สำหรับแม่ๆทุกคนนะคะ ทาน MADA แล้วนะคะ ก็อย่าลืมดื่มน้ำเยอะๆนะคะ ที่สำคัญก็คือขยันปั๊มนมให้ได้นะคะ มีวินัยปั๊มให้ได้ทุก สองถึงสาม ชั่วโมงเลยนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือเอาลูกเข้าเต้าให้สม่ำเสมอ รับรองว่ามีนมให้ลูกพอทานแน่นอนนะคะ และถ้าใครนะคะอยากสั่งซื้อ MADA นะคะ ก็สามารถลงไปดูที่ description ได้เลย เดี๋ยวแม่แอนลงไว้ให้นะคะ ตอนนี้นะก็ขอให้แม่ๆทุกคนนะคะ มีนมให้ลูกทานกันเยอะๆนะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บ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  เพื่อไม่ให้พลาดการติดตามอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกรุ้งกริ้งหรือติดตามมาดามแอนได้ที่ช่องทางอื่นๆทั้งทาง ไอ จี และก็ Facebook นะจ๊ะ